สวัสดีค่ะที่ตุรกีเนี่ยเขาเรียกคนรักเรียกแฟนว่าอะไรเดี๋ยววันนี้ก้วยกับอาริเราสองคนจะมาเล่าให้ฟังนะคะมาเริ่มแรกเลยนะคะเริ่มจากคำว่า a ช k ุ m นะคะ aşkım อะร a ชก m นะคะเรียกคนรักเรียกที่รักเรียกภรรยาได้นะคะ next same ัช k ı ม s a v e k i l i m s a v e i r i m ไร s a v e kirim s a v e same k i l i m s a v e เซฟกิลิมเฮ่เซฟเซฟกิลิมเซฟกิลิมนะคะก็เหมือนกับคำแรกนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่าอัจฉริยนะคะ next beta name beta n a m เบียก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งเดียวในดวงใจของฉันนะคะ beta name beta name number one นะคะหนึ่งเดียวในดวงใจอามโย beta name อะไ เาแมมหนึ่งเดียวในดวง,งใจของอาริฟนะคะก็คือกล้วยนะคะ <c oughs> ต่อไปนะคะอะไรอาริฟ <That> s <S next เ่มทัดเริ่มทัดเริ่มแปลว่าฮันนี่ทัดเริ่มสวีทฮ mm ันนี่นะคะก็คือน้ำผึ้งอะคะ่ะประมาณว่ายูคือยอดดวงใจคือน้ำผึ้งคือฮันนี่ของฉันนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนโอเค next เจ้าม จานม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 นะคะก็คล้ายๆกับอาชกุมนะคะบัตรนัมเบอร์วัอเนี่ยว่าเซ่เบบี้เดี๋ยวก็ถามเลยว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย girlfriend Chinese girlfriend and boyfriend Chinese อาชกุมเซวีโอ้ Boyfriend and girlfriend say, "Ashkum say say kilim." จังมึง end ท,ท,ท,ทัดลืม some cute people trying to talk with him ทัดลืม yes ทัดลืม ah ทัดลืม ah เหมือนกับว่าเราเห็นว่า,วา,วาอุ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอืมก็สามารถเรียกทัดลืมได้จะเนื้อทัดลืม่าเงี้ยนะสันอือแล้วไว้เหรอไว้ภรรยาภรรยาวัดเซ่คาร์ดคาร์ดคารุคารุนะคะ my wife คาร์ลัมนะคะคาร์ลัม but I have to once say again เอชิมเอชิมวัดเอชิม my wife or my husband can y o use you can you for me too ฮ่าหมายถึงว่าสามีภรรยาของฉันประมาณนี้นะคะ่ะ next husband โคจารถ้าพูดว่า husband นะว่า husband คือโคจานะคะถ้า my husband ก็คือโคจามนะคะโคจามนะคะ <S what s with say คาร์ ı c ะแบบว่าสว e ทเซนตนะคะแบบพูดหวานหวานก็คือว่า ğ ı m k a r ม c ı ğ ı m ืม r าราจืมิคุบ a ต e เูจะจืมไอชิค b บิตเน่มันใส่ได้นะคะมันใส่ได้ค่ะโอเคแล้วก็คำสุดฮิตนะคะ I love you I love you น o นะคะนิด o r u m s ว n i อ่แล้วก็ถ้าจะบอกว่าฉันก็รักคุณนะคะคือว่า b a n d a seni s e r i o r u m ถ้าจะบอกว่าฉันคิดถึงคุณหลย ันนี้คำนี้ยอดฮิตยอดฮิตนะคะ I miss you เซนิชอกโอ๊ซเดิ slow เซนิชอกโอ๊ซเดิมเซนิชออนะคะ I s a d right เซนิชอกโอ๊ซเนะคะอ๊เรดิมนะคะโอเดิมเซนิชออเดิ s i l a y ทุกคนอันนี้เันคำแบบพูดยากมากทุกคน you say again slow slow เซนิช özledim. Seni çok ö z อ e d i m เล n ิ çok özledim. n s ะั n y o s ริม e อ i เลดิมโอดเลดิ m ประ่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าทุกคนอยากให กล้วยกับอาริฟสอนภาษาตุรกีเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนนะคะทุกคนคะ่ะสําหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะทุกคนคะ่ะนี่นะคะลากันไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ